ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ้งสลอ จ้อยซอเสียงพินกู้กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าปวนภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง
ดอยสุเทพเป็นสี
งามงามต้องงามคู่
ประเพณีเป็นสง่า
ความเด่น
บุพชาติล้วนงามตา
ต้องฮักสัก
นามล้ำค่านครพิงค์
แม่ยาแม่ยิง
เชียงใหม่เมืองแห่งดอกไม้งาม ผู้คนที่นี่แต่ครั้งอดีต มีชีวิตที่เรียบง่าย สงบร่มเย็น มีอัธยาศัยไมตรี ยิ้มแย้มแจ่มใส ท่ามกลางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สวยงาม ร่มรื่นด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ บริษัท ฟูลฟิล ซีสเต็ม จำกัด ได้ถือกำเนิดขึ้นบนถนนมหิดล อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2556 โดยมี ท่านพลเอกวิภาส ตันสุหัสเป็นประธานบริษัท คุณวัฒนพงษ์ไข่คำ คุณเด่นชัยเสาคำ ผู้อำนวยการบุญทรงวงเขื่อนแก้วเป็นหุ้นส่วนบริษัท และได้รับเกียรติจาก คุณนิทัศน์สูงสุวรรณ ดร.วิชัยกิจมี ดร.พัชรีวรรณกิจมี เป็นประธานและคณะกรรมการที่ปรึกษา ปัจจุบันโทรศัพท์มือถือ นับว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันของคนไทยเรา ทุกเพศ ทุกวัย ทุกสาขาอาชีพ จากการสำรวจพบว่า มีผู้ใช้โทรศัพท์ทั่วประเทศประมาณ 90 ล้านเลขหมาย ใช้ระบบจ่ายรายเดือนประมาณ 10% อีกประมาณ 90% เป็นระบบเติมเงิน ดังนั้นสถานที่ให้บริการเติมเงินจึงเกิดขึ้นอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ 7-Eleven ร้านค้าออนไลน์ทั่วไป หรือตู้เติมเงินหยอดเหรียญซึ่งต้องลงทุนซื้อตู้ในราคา 3-4 หมื่นบาทนั้น แสดงว่าเครือข่ายโทรศัพท์ต่างๆได้จ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้กับผู้ให้บริการดังกล่าวในแต่ละเดือนเป็นจำนวนเงินมหาศาล บริษัท Fulfill System ของเราได้ดำเนินธุรกิจโดยอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้โทรศัพท์มือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ทุกระบบ สามารถเติมเงินให้กับตนเองและผู้อื่นได้ทุกที่ทุกเวลาทุกเครือข่าย พร้อมทั้งชำระค่าบิลต่างๆค่าสาธารณูปโภค ค่าน้ำค่าไฟ ได้บนมือถือของเราเอง เมื่อท่านเติมเงินทุกครั้งจะได้รับส่วนลดทันทีจากเครือข่ายต่างๆ TrueMove ได้ 5.5% DTAC และ AIS ได้ส่วนลด 3.5% จากผลประโยชน์ดังกล่าว สามารถนำไปเสริมสร้างอาชีพเป็นรายได้ให้กับท่าน และครอบครัวได้อีกทางหนึ่งบนเงื่อนไขที่ง่ายและลงตัวที่สุด โดยใช้เงินเพียง 1,200 บาทหรือ 3,000 บาทเท่านั้น ท่านก็เป็นเจ้าของระบบนี้ได้ และยังสามารถทำธุรกิจบนมือถือสร้างรายได้มหาศาลจากแผนการตลาด แผนตอบแทนทางธุรกิจที่ถูกคิดค้นขึ้นเพื่อให้ทุกคนประสบความสำเร็จมีรายได้อย่างไร้ขีดจำกัด ก่อให้เกิดวิถีชีวิตที่สะดวกสบายและโอกาสทางธุรกิจตามที่ท่านต้องการ Fulfill System Fulfill Your Life กับการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด